ครับ สวัสดีครับ ยินดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ T&TOP Sound Engineer Nakhonsawan นะครับผม นะฮะเข้ามาแล้วนะครับก็เบื้องต้นนะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนจอ Android นะครับที่เราขายดีนะครับมากๆเลยนะครับเป็นสเปค แรม2 ROM 16นะครับตัวนี้4 core นะครับยี่ห้อ NEX นะครับ warranty 2 ปีเป็นตัว sink ยาวชุดปลั๊ก20 pin นะครับผมในท้องตลาดจะมีหลายเกรดให้ได้เลือกด้วยกันนะครับผมแต่ผมขายตัวนี้เป็นพันๆเครื่องต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนยังไม่เคยเจอปัญหา นะครับผมนะแล้วก็เป็นชุดกล้องนะครับตัวนี้ก็ warranty 2 ปีเหมือนกันยี่ห้อ PROOF นะครับ PF730XL DUAL นะครับผมตัวนี้เป็น 2K แล้วนะ ฮะมี warranty ให้ 2 ปีหน้าจอ touchscreen นะครับมี GPS มี Wi-Fi แถม Memory Card ให้เรียบร้อยเลย นะครับติดตั้งได้อย่างลงตัวแล้วก็ สวยงามแบบนี้เลยนะ ครับผมคันนี้ก็เป็น BO นะครับปี 2012 นะครับผมซึ่งไม่มีหน้าตรงรุ่นนะครับผมแล้วก็ทำการดัดแปลงอะไรให้เสร็จสรรพ เรียบร้อยเลยนะครับทั้ง BO แล้วก็ BO amaze นะครับติดต่อเข้ามาได้เลย นะฮะ หลังจากที่เราแชร์ Hotspot ครับก็เล่นความบันเทิงได้เต็มรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับผม เลือกเล่นได้เลย นะฮะประมวลผลเร็วแล้วก็แรงนะครับเสถียรสุดนะครับอายุการใช้งานยาวนาน นะครับ ถ้ารถของคุณนะครับมี control พวงมาลัยนะครับ จอตัวนี้นะครับใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ control พวงมาลัย ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ชุดปลั๊กเสียบจบไม่ต้องตัดต่อสาย นะฮะ นะครับขณะที่เราดู YouTube อยู่นะครับกลางคืนนะครับมีปัญหาแน่นอนนะครับสำหรับ แสงนะครับหน้าจอ เข้าตานะครับเราสามารถปิดหน้าจอได้ นะครับตัวนี้แล้วเสียงนะครับออกตามปกติได้เลย นะครับผม นะทัชสกรีนหนึ่งครั้งเท่านี้จอก็มาแล้วนะครับจอตัวนี้ ยังนะครับแบ่งเล่นพร้อมกันได้2หน้าจอด้วยกันเดี๋ยวเราไปชมกันเลย ครับการแบ่งเล่น2หน้าจอนะครับผม เลือกเล่นกันแบบง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแรม2นะครับผม4 core 16นะครับผม42 16นะครับผม นะฮะปัจจุบันก็จะมี4232นะครับ4 core เช่นกันแล้วก็เป็น8464นะครับและตัวพรีเมียมสุดที่อยากแนะนำเลยนะครับเป็นตัวแรม8แล้วนะครับผมแรม8 8 core นะฮะสุดยอดครับผม แรงโคตรๆต้องบอกก่อนเลยนะฮะ ราคาก็ สบายๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการคุณภาพนะครับผมเลี่ยงไม่ได้นะครับคุณภาพตามราคาต้องแจ้งไว้ก่อน นะครับ นะฮะสีสันสดใสนะครับผม นะฮะกลางวันนะครับ ภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ จอแค่จอก็ต้องบอกว่าแค่จอก็ต่างแล้วนะครับอย่ามองว่าเหมือนกันนะครับผมถ้าคุณยังไม่ได้สัมผัส ยี่ห้อ Nex แล้วก็ดีคานะครับผมอย่าบอกว่าเหมือนกันนะครับเน้นย้ำเสมอนะครับตรงนี้นะฮะ นะครับ แต่ในร้านนะครับเราก็จะมีให้เลือกตั้งแต่รุ่นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับ 4,000 บาท นะครับไปจนถึงหลัก 20,000 บวก 30,000 บวกแล้วแต่รุ่นนะครับต้องเรียนแบบนี้นะครับผมมีเป็น10 รุ่นย่อย นะครับ เข้ามาลองเทสลองสัมผัสลองเล่นได้ นะฮะจะได้แนะนำแล้วก็ จะได้ใช้งานกันยาวๆนะครับ ดู ทีวีได้เลยนะครับผม สะดวกสบายนะครับในการใช้งานในยุคปัจจุบัน 5G นะฮะ
เรียบร้อยแล้วไป เราต้อง ไปปกป้องท่านประธานาธิบดี
ถูกต้องครับเพราะตอนนี้ได้ข่าวว่ามีการจะส่งนิวเคลียร์มาทำลายล้างเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปจัดการครับ
ใช่ไป
เฮ้ย ลาก่อน
โอเคนะครับ ก็ดูทีวีออนไลน์ทั่วไปนะครับได้เลย นะครับมาที่กล้องนะครับตรงนี้นะฮะ กล้องตัวนี้เป็นกล้องเราสามารถทัชสกรีนจากตัวหน้าจอได้เลย นะครับ เลือกทัชสกรีนได้เลย
มันอะไรกันวะเนี่ย ด็อกเตอร์
จอทัชสกรีนตัวนี้เป็น รุ่นนะครับ Proof ที่เราขายดีมากๆนะครับบันทึก ทั้งหน้าและหลังนะครับผมหน้า 2K นะครับ ก็เป็นเซ็นเซอร์โซนี่นะครับหน้าจอ 4 นิ้วทัชสกรีนนะครับ GPS มีนะครับ Wi-Fi มีนะครับดูผ่านมือถือได้เลย นะครับผม นะ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับหรือท่านใดที่กำลังมองหานะครับ เครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ จอ Android กล้องบันทึก นะครับผม ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 091-5544456 นะครับยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ